สวัสดีค่ะนุ้ยเองนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยมาเอาใจสาวหมวยตาไม่มีเหล่าเต็งกันโดยเฉพาะเลยนะคะ แน่นอนว่าทุกวันนี้นะคะ ใครๆเนี่ยก็ต้องอยากสวยกันใช่ไหมล่ะคะขนาดผู้ชายยังอยากสวยเลย แล้วเรานะคะผู้หญิงแท้ๆนะยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ แต่สาวตาไม่มีชั้นนะคะ เรื่องมันเศร้า สาวๆก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันไปนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมีตาสองชั้นสวยหวานเนี่ยแต่ไม่อยากจะไปทำศัลยกรรมหรือว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยยังไม่เอื้ออำนวยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ต้องชมเลยนุ้ยจะมาสาธิตวิธีการติดตาสองชั้นให้เนียนสวยเหมือนกับทำตามาเลยนะคะจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะสำหรับเทปติดตาสองชั้นเนี่ยมีให้เลือกมากมายหลายแบบกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยติดเนี่ยเวลาที่ไปยืนเลือกเนี่ยอาจจะงงงงได้นะคะ เพราะมันมีหลายแบบหลายขนาดมากมายเหลือเกินนะคะ เลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะคะว่าประเภทของสติกเกอร์ติดตาสองชั้นเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับแบบแรกนะคะ เป็นกาวสร้างตาสองชั้นนั่นเองนะคะสำหรับกาวแบบนี้นะคะ หน้าตาเนี่ยอาจจะละม้ายคล้ายคลึงกับกาวติดขนตาปลอมนะคะ คล้ายๆกันเลยนะคะสำหรับแบบนี้นะคะ วิธีใช้เนี่ยก็จะเอามาทาบนเปลือกตาของเราเลย แล้วก็เอาไม้หรือก้านพลาสติกที่เขาให้มานะคะ มาดันชั้นตาของเราขึ้นเพื่อสร้างชั้นตาของเรานั่นเองนะคะ แต่สำหรับแบบนี้นะคะ ถ้าเอามาใช้ในบ้านเราเนี่ยซึ่งอากาศร้อนขนาดนี้นะคะ ส่วนใหญ่สาวๆเนี่ยก็จะชอบเปลือกตามันการกาวสร้างชั้นตาแบบนี้นะคะ อาจจะเอาไม่อยู่นั่นเองค่ะต่อมาเรามาดูแบบที่ 2 กันนะคะสำหรับแบบที่2นะคะ ก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ เป็นสติกเกอร์ติดตา 2 ชั้นนะคะสำหรับแบบนี้นะคะนุ้ยก็ใช้อยู่เหมือนกัน ข้อดีคือการที่เขาติดง่ายนะคะ แค่ดึงสติกเกอร์นะคะ ออกมาจากแผ่น แล้วก็นำมาแปะที่ตาของเราได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการสร้างชั้นตาอย่างง่าย ๆนะคะ แต่มีข้อดีนะคะ ก็ต้องมีข้อเสียเช่นกันนะคะสำหรับข้อเสียของเจ้าสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ คนที่หนังตามันมากๆเนี่ยตัวนี้นะคะ ก็เอาไม่อยู่เช่นกันนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงเช้านะคะเวลาติดออกไปข้างนอกเนี่ยโอ้โหติดแน่นทนแต่พอตกบ่ายๆนะคะหนังตาเริ่มมันเจ้าตัวนี้นะคะก็จะเริ่มหลุดแล้วค่ะและสำหรับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการที่ถ้าเกิดใครนะคะแต่งหน้าจัดเต็มนะคะแต่งตาเยอะๆนะคะเวลากระพริบตานะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเห็นเป็นเงาๆแล้วก็จะทำให้รู้นะคะว่าเราเนี่ยติดสติกเกอร์มาและสุดท้ายนะคะ ที่นุ้ยจะยกตัวอย่างกันในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองเป็นตาข่ายติดตาสองชั้น ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมกันมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าติดแน่นอยู่นานทนต่อความมันแล้วก็เนียนมากๆด้วยค่ะสำหรับยี่ห้อที่นุ้ยจะยกมาพูดในวันนี้นะคะ คือยี่ห้อ Hello Eye Tape นะคะสำหรับกล่องสีชมพูนะคะ เป็นกาว Professional Glue กาวใสสีเหลืองตัวนี้นะคะ เป็นกาวที่ติดแน่นอยู่ทน แต่สำหรับนุ้ยนะคะ รอบดวงตาบอบบาง แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะคะ แล และสำหรับกล่องสีม่วงกล่องนี้นะคะคือกาว Gentle Glue นะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ ก็เหมาะกับผู้ที่รอบดวงตานะคะ บอบบางแพ้ง่ายมากๆนะคะ
และกาวตัวสีขาวตัวนี้นะคะก็จะอ่อนโยนกับรอบดวงตาของเราไม่ทำให้เกิดอาการแพ้เลยค่ะ
สำหรับกาว2ตัวนี้ถ้าถามว่ามันแตกต่างยังไงนะคะ จากความคิดส่วนตัวของนุ้ยเนี่ยกาวใสตัวสีเหลืองตัวนี้นะคะ จะให้ความรู้สึกที่เหนียวติดทนไวมากกว่า ถ้ากาวเลอะมือนะคะ จะทำให้มือเราเนี่ยเหนียวติดทุกอย่างไปหมดเลยนะคะ
เวลาที่เราใช้กาวตัวนี้ติดนะคะมันจะเซ็ตตัวได้เร็วมากคือป้ายปุ๊บติดปั๊บเลยนะคะตัวนี้
และสำหรับตัวสีขาวตัวนี้นะคะ คือเขาจะใช้เวลาในการเซตตัวที่ค่อนข้างช้ากว่าตัวนี้นิดหน่อยนะคะ นิดเดียวจริงๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม้มากกว่า เขาจะไม่เหนียวเหนอะหนะเลอะมือนะคะ เวลาที่เราแปะลงไปเนี่ย เราจะไม่รู้สึกเหนียวตาหรือว่าอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ
ต่อไปเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าทั้ง2ไซส์เนี่ยติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างสำหรับข้างแรกนะคะนุ้ยจะเริ่มติดที่ข้างขวาด้วยไซส์ L ก่อนเลยนะคะ วิธีการติดนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะแค่นำแผ่นตาข่ายนะคะ แกะออกมาจากพลาสติกก่อนนะคะ และทากาวลงไปเลยค่ะ เมื่อเราทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำแหนบที่เขาให้มานะคะ แกะตาข่ายออกมาจากพลาสติก และกะขนาดที่เราจะแปะนะคะ ลงไปที่เปลือกตาเราได้เลยค่ะ เมื่อเราแปะลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้แหนบพลาสติกที่เขาให้มานะคะ ดันเปลือกตาเราขึ้นไปนะคะ ก็จะทำให้ได้เห็นชั้นตาที่ชัดมากขึ้นค่ะ และต่อไปนะคะ เรามาดูที่ข้างซ้ายกันนะคะ นุ้ยจะใช้เบอร์ M ติดนะคะ สำหรับวิธีการติดนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะกับไซส์ L แต่สำหรับในคลิปนี้นะคะ อาจจะเห็นความแตกต่างระหว่างไซส์ M และไซส์ L ได้ไม่ชัดเท่าที่ควรนะคะ เนื่องจากเป็นการแปะที่ตาสดนะคะ ยังไม่ได้แต่งตา นุ้ยคิดว่าถ้าเราแปะไปที่ตาที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะทำให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ระหว่างไซส์ M และไซส์ L นะคะ สำหรับไซส์ M นะคะ จะให้ลุคใสๆในวันสบายๆนะคะทำให้สวยกรุบกริบน่ารัก และสำหรับไซส์ L นะคะ ให้ลุคสวยปังนะคะ ลุคฝรั่งเนี่ยได้เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดู finish look ของทั้ง2ไซส์กันเลยดีกว่าค่ะ